เราโฟกัสแค่ตรงนี้นะโฟกัสแค่ตรงนี้นะให้หลัง
ตาย
ไอ้ตรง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 
เพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก
ตายตาย
อย่างที่
พี่เชอพี่เชอลงข้างหลังพี่เชอ
ตายอีก
กลับมาลงไม่กี่ซอกอ่ะเพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอก
ตายด้านไป
รับรับรับ
กู
ทำให้กูทำให้กูทำให้
ตายตายตรงนี้ตายตรงนี้ตาย
ผมชอบกินบะหมี่กรอบเที่ยวตะเวนตาม
กลางหน่อยอยู่กลางหน่อย
เนี่ย
เขาลีเขาลี
ทับศพทับศพทับศพอย่าให้ลุกเลย
เล่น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 
ถ่ายรูปกันไปกี่ก่อนโอมิคนระวังมันย้ายลงไปติดปอดคนละทางเหมือนแม่เหล็กมันไม่คล้ายมันเลยดีดออกจะกินนี่หรือเอากลับบ้านไปสักสี่ห่อ ปีแตกยังคงปีต่อเพื่อนหิวเปล่าเอาข้าวจีบอสรุปสี่ก่อนหรือว่าสี่ต่อเซ็ตย่อสูตรพอแล้วก็สี่มอ Live a fate everybody know I'm free fall นอนไม่หลับ I still here fucking street call
เจอผู้หญิงสองคนดูดิ
I put my creed on เพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอกมันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอกวัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ซอกอะเพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอกมันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอกวัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ศอกยินดีด้วยกับสเปิร์มตัวแรกที่ชนะเกิดจากแรงกระแทกและปะทะไม่ค่อยมีกำลังแต่ดูแล้วมันมีพละต้องแข่งกับพฤติกรรมและความระยำเป็นระยะลองมองกลับกันมึงไม่ใช่แสงมาเพื่อเงาลดความมั่นลงหน่อยแม่งก็เบาบางคนทำดีให้ตายทำไงได้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราเชิญแข่งวาสนาให้พวกกูเกิดมาเพื่อเมา Fake ass bitch, please shut your mouth. Talking big but then shit coming out. Keep it real, stay true, that the only route.
กูโดนยัดนะ
Real, do the talking, what the rap about. เพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอกมันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอกวัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ซอกอะเพื่อนผมชอบโดนกะหรี่หลอกมันทำตามทุกอย่างที่กะหรี่บอกอะกะหรี่ลอกหรือกะหรี่ปอกวัดขนาดหน้าอกมันเหลือไม่กี่ซอกอะ
ตายสองอ่ะ